สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ยายหล่อนสาวอุบลคนเดชอุดมจ้ะพี่น้อง พามาเข้าสวนคือเก่าเนาะจ้ะ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้วจ้ะพี่น้องคิดฮอดหลาย เราก็จัดระบบใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง จัดระบบใหม่ เอามาทางหน้าบ้านเนาะจ้ะมันจะเป็นลักษณะนี้เนาะ นี่จ้ะ เราจะ ผักก็อยู่ข้างในเราก็แอมผักจั่งซี้ไว้เนาะ ป้องกันหมาเหี่ยวใส่หรือว่าป้องกันหมากัดกันใส่ ป้องกันไก่ หอมเลยหอมในกระถางเนาะจ้ะเนาะ หอมเลยในกระถาง ถางใบละยี่สิบห้าบาท อันนี้หอมแขกแล้วจ้ะนี่ ซื้อมากินเห็นมันออกหนอก็เลยเอามาใส่ตะกร้าไว้ก็งามดีเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นช่าย หอมเลยฮะ งามนะจ๊ะพี่น้องอยู่ในกระถาง ถัดกันมานี่ก็คือ เคลคะน้าเคลเนาะจ้ะเนาะ คะน้าเคลพี่กายนี่อยากได้อยากได้ปลูกก็บ่ได้ปีนี้ได้ละ ได้สามกระถางเป็นที่พอใจค่ะพี่น้อง เอาออกมาใส่แดดไว้น้องเพิ่นก็แข็งแรงดีเนาะจ้ะเบิ่ง ยิกยิกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ซื้อกระถางมาเปลี่ยนให้เพิ่นอยู่ดอก เอาใหญ่กระถางใหม่ ให้น้องอยู่ น้องแข็งแรงดีเนาะจ้ะเนาะสิเพียนไว้ถ้ากินเนาะจ้ะพี่น้อง คะน้าเคลนี่มีสารอาหารครบถ้วนเนาะจ้ะเนาะ สารอาหารหลายซ้ำกันกับเนื้องัวเพิ่นได้เขาเจ้าว่า ข้อมูลใน Google เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำปลี เดี๋ยวเพิ่นเป็นหัวนี่ก็หั่นใส่กับใบหอมเนาะจ้ะเนาะ หั่นใส่กับต้นหอม อันนี้ผักชีลาวจ้ะ ในกระถางผักชีลาว อันนี้ผักชีไทยจ้ะ ผักชีไทยในกระถางเนาะ ก็ก็สิเก็บกินได้ล่ะ เมื่อคืนนี่ก็เอาไปใส่ต้มไก่อยู่ ยุบหนึ่ง นี่ห้อยลกหมองนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ใส่แต่ขี้งัวล่ะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็หอมเลยฮะ อันขยายใหม่เนาะจ้ะเนาะ ขยายใหม่ขยายใหม่ขยายใหม่ หอมเลยในกระถางหน่อยๆนี่จ้ะขยายใหม่คือการติดนะจ้ะพี่น้อง เฮาก็แกะ ต้นแห้งๆมันออกสิเนาะ แกะขี้ตา ถ่ายวกไปวนมาอยู่นี่แหละจ้ะพี่น้อง หอมเลยเฮาก็งามหลายกระถางอยู่นะจ๊ะ ขายไปก็หลายกระถางคือกัน
แม่มิวไปลังโยกกูเสียงพ่อบอกอีก
เออ เดี๋ยวนี้บ่ เขาเฮ็ดอีหยัง
กินเหล้าอะจ๊ะ
<laughs> เอาที่สบายใจผู้ใดมักจังใดก็เอาสั่นเนาะจ้ะ อืมพี่น้อง ยังบ่
ตายเก้า
ตัวหนึ่ง
คิดมันไม่สิเฮ็ดสองด่านเลย
ทางในเพิ่นก็เขียวอยู่จ้ะพี่น้อง ผัก อันนี้ ผักหอมเนาะ กระถิน นี่ก็อัน บวบงูเขาก็เป็นหน่วยแหละได้จ้ะพี่น้อง เห็นอยู่อยู่วางใดดอก หน่วยหน่อยมันนี่จ้ะ หน่วยใหญ่เห็นซองเห็นอยู่วางหดน้ำ วางหดสวนโอ้นี่ดิหน่วยใหญ่ หลายๆสิพาไปเบิ่งมุมเพิ่นอีก ปลูกขึ้นไว้
นี่หน่วยหนึ่ง ของงูเหนียว
นี่ข้าวหวานผักซี่ยอดในผักซี่อัน ลาวสนีก็อวบอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เก็บไปกินเพราะว่าอยู่ในตู้เย็นก็ยังมีหลายอยู่ พริกเขาย่องๆดอกแต่ว่าดอกก็หลายอยู่จ้ะพี่น้องก็บ่เป็นหยังเนาะ ย่องบ่บ่เกี่ยวว่าแต่มีหน่วยอันนี้ก็นี่ พี่น้องหน่วยเพิ่น นี่ดอกตัวนี้ติ ดอกเนาะอันหน่วยใหญ่อยู่นะจ้ะตัวนี้คือสิแม่นบักพริกจินดา กระถาง สิพาไปเบิ่งมุมพุ่นนำ ข้างบ้านบ่ได้ว่างเลยจ้ะพี่น้อง ผักซีลาวเนี่ยตะกะ จักสิได้กินหรือบ่นะยุบแน่นะนะยุบก็มีจักเป็นหยัง อันนี้ว่านผักบุ้งกำลังเกิดนี่ผักบุ้ง อันนี้สะระแหน่เนาะ สะระแหน่สะระแหน่ ซื้อห้าบาทนั่นละตามที่คลิปเก่าๆเว้าให้ฟัง ซื้อน้ำมันรถตลาดห้าบาทเนาะจ้ะนี่ ขึ้นช่ายเนาะ อันนี้ อันนั้นหอมเลยเนาะจ๊ะนี่ ขยายไปใช้วงบอไว้เนาะ เดี๋ยวพุง อันนี้บักพริกจ้ะพริกพริกพริกเป็นหน่วยอะเดิน พริกต้นเดียวนี่ อยู่ในกระถางในกระมัง ดกอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่าต้นมันบ่ทันได้ แก่อยู่เนาะ กำลังสิดกกำลังเริ่มเป็น ดอก ตัวดอกใหม่ก็มีตัวเป็นหน่วยแล้วก็มี ก็บักเขือ เขือยาม่วงเนาะจัน บ่ทันได้เป็นหน่วยดอก ในวงอันยางรถยนต์นั่นผักชีลาวกับผักชีไทย ยอดไว้เมื่อวานจ้ะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องเฮาทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ อันสองยายร่อนสาวอุบลคนเดชอุดมเนาะจ้ะเนาะ ในกะละมังตัวนั้นก็อัน ผักบุ้งแก้วจ้ะพี่น้องในกะละมัง ขอพระเจ้าอวยพรเด้อจ้ะพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรสุขุสุขคนเด้อที่เข้ามารับชมเนาะ จังค่อยพอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า ยอดผักสะระแหน่จะมันงาม